พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังจอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการฐานสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการฐานสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยางในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีมีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่านนายเอมอมารีเราะมานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชันเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถานตลอดระยะเวลากว่าสามทศวรรษที่ผ่านมาความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐทาจิกิสถานแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงความเข้มแข็งและศักยภาพอย่างแท้จริงโดยเฉพาะความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของท่านและความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะขยายขอบเขตและกระชับความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดกีฬาเรือใบได้บังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลกวันนี้เสนอตอนสานต่อการเจริญพระราชมัยตรีสองราชอาณาจักรไทยสเปนยั่งยืนเป็นตอนแรกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลในการวางรากฐานและมีส่วนอย่างยิ่งในการส่งเสริมความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศผ่านราชวงศ์ โดยพระมหากษัตริย์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆเพื่อเป็นการเจริญพระราชไมตรีกับบรรดามิตรประเทศเหล่านั้นให้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเปรียบเสมือนทรงเป็นทูตสันถวไมตรีประจำประเทศในทางอ้อมเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศให้เป็นที่ประจักษ์ ครั้นถึงรัชสมัยปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมาชิกของราชวงศ์ทุกๆพระองค์ก็ยังทรงดำเนินรอยตามในการรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อไม่นานมานี้เป็นการยืนยันถึงความสัมพันธไมตรีระหว่างราชวงศ์ยังคงถักทอให้ยืนยาวต่อไป ดังได้ประจักษ์ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการตามคำกราบทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามแห่งราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหนือกว่าสิ่งอื่นใดประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ให้ความสำคัญมากต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและมีบทบาทที่ทรงความสำคัญยิ่งต่อเนื่องตั้งแต่เปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยประจำการในต่างประเทศทั่วโลกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และความเป็นสิริมงคล
เป็นสิ่งที่ดีมากที่ กระทรวงได้จัดให้มีการ ประชุมพบปะสัมมนา ในระหว่างผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนแห่ง ของประเทศดังที่ได้พูดไปแล้ว ซึ่งให้โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รายงานข้อมูลสถานการณ์ ตลอดจน ข้อสังเกตของแต่ละคน ให้เพื่อนร่วมงานหรือคอลลีกของท่าน ได้ฟัง ตลอดจน ก็น่าจะได้ข้อยุติ หรือข้อตกลงใจ หรือข้อสรุปในหลายๆอย่างที่ นำมาพูดกันเพื่อน้อมนำไป ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทน ของประเทศชาติได้ ดีขึ้นและทันท่วงทีตลอดจนรักษาผลประโยชน์ของ ประเทศชาติของเราไว้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจมีความ โชคดีมีความ แจ่มใสในสติปัญญาและความคิดต่างๆก็ขอขอบใจ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระปรีชาสามารถทางด้านการทูตเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศราชอาณาจักรสเปนที่ดำเนินมาอย่างยาวนานพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับการกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ ปอโต้พอร์ทัน ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรสเปนมีความสัมพันธ์กันมายาวนานครับ ปีนี้ก็นับเป็นปีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และในปัจจุบันเนี่ยก็ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าและสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นมงกุฎราชกุมารก็ได้ทรงเสด็จมาเยือนราชอาณาจักรสเปน มีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าทั้ง การค้าการเมืองและเศรษฐกิจ
ภาพพระราชกรณียกิจทางด้านการกีฬาที่ปรากฏให้ประชาชนของทุกประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันได้ประจักษ์นั่นคือ ตลอดการแข่งขันทั้ง ห้า วันรวม เก้า เรส พระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เป็นที่ยอมรับต่อสมาชิกในทีมรวมทั้งนักแข่งเรือใบจากนานาประเทศ ส่งผลให้ทีมเรือใบจากประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักและคนไทยหันมาให้ความสนใจกีฬาเรือใบมากขึ้น การแข่งขันครั้งนี้ยังเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่นักแข่งเรือใบไทยจะได้นำไปพัฒนาวงการกีฬาเรือใบของประเทศไทยต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสมโภชองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชสืบสานมรดกทางพุทธศาสตร์ไทยภูฏานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารในพิธีสมโภชองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเช โอกาสนี้สมเด็จพระบรมราชชนนีอาชิเทริงเปมวังชุกเจ้าหญิงเคซังเชเรนวังชุกและเจ้าชายอูเกนจิกมี่วังชุกแห่งราชวงศ์ภูฏานส่งร่วมในพิธีด้วยการจัดสร้างองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยจัดขึ้นภายใต้โครงการสืบสานมรดกทางพุทธศาสตร์ไทยภูฏานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรภูฏานให้แน่นแฟ้นรวมถึงนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีทั้งภัยธรรมชาติภัยตามฤดูกาลครอบคลุมทั่วประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอีกส่วนหนึ่งนำไปจัดสร้างวิหารวัดโกเอนเทอร์ปูเนวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปีณราชอาณาจักรภูฏานพระอารามศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ประดิษฐานขององค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชปางประธานพรการจัดสร้างมีสองแบบคือองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชขนาดองค์บูชาสี่นิ้วจะสร้างจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์และเหรียญมหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเช องค์พระตราราชสำนักและวิหารด้านหลังผลิตจากทองคำบริสุทธิ์หนักหนึ่งบาทตัวเรือนเนื้อเงินชุบทองชมพูและทองคำขาวจะสร้างจำนวนห้าร้อยเก้าสิบสามองค์ องค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชได้รับการยกย่องและขนานนามว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองตามความเชื่อของราชอาณาจักรภูฏานโดยเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาและเป็นพระอรหันต์ตำนานความศักดิ์สิทธิ์สืบทอดมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสามได้ศูนย์รวมแห่งความมหัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์แห่งพรสามประการคืออายุวัฒนะวรรณะเรืองรุ่งพร้อมซึ่งปัญญาเชื่อกันว่าอานิสงส์ของการสวดภาวนาจะทำให้ได้รับพรทั้งทางโลกและทางธรรมสำหรับการจัดสร้างองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวคุรุรินโปเชจำลองในครั้งนี้พระราชวงศ์จากราชอาณาจักรภูฏานได้พระราชทานมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระห้าพระอารามเก่าแก่มาประกอบพิธีพุทธาภิเษกด้วยผู้ที่สั่งจองบูชาถือเป็นผู้บำเพ็ญสาธารณกุศลส่งเสริมช่วยเหลือประชาชนและผู้ได้โอกาสทางการแพทย์สุขภาพอนามัยและการบรรเทาทุกข์ใบเสร็จรับเงินสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายจัดหารายได้และกิจกรรมสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย
องคมนตรีเปิดโครงการเสริมสร้างการตระหนักรู้เยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนรักท้องถิ่นรักโลก ที่โรงแรมไมด้าดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพมหานครพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเปิดโครงการเสริมสร้างการตระหนักรู้เยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนรักท้องถิ่นรักโลกและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งภายใต้ภารกิจการจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภารกิจการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏจึงเกิดเป็นกลไกความร่วมมือเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลและการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อรองรับการปรับตัวด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้สอดคล้องกับบริบททางภูมิสังคมในแต่ละท้องถิ่นโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏที่เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนมีองค์ความรู้มีวิสัยทัศน์และทัศนคติที่ดีและถูกต้องสามารถต่อยอดและถ่ายทอดไปสู่ชุมชนได้ผู้ผ่านการอบรมจะรับหน้าที่เป็นโฆษกเยาวชนด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประจำจังหวัดซึ่งจะทำงานร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตลอดปีการศึกษา
งานประติมา